ซื้อเพิ่นมาปล่อยพี่น้องเอ้ยเข้าสู่ธรรมชาติเนาะถือว่าปลดปล่อยชีวิตเพิ่น <laughs> พอจัน
ระวังเด้อ
เออเตรียมตัวแล่นเด้อ กราบสบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิร์ดสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ยก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวเตียงค่ะ มันอยู่ในกลางป่ากลางดอนพี่น้องเอ้ย มาหาสาวเจี๊ยบเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็เลยมาเห็น อ่าหรือว่าน้าบ่าวเพิ่นหรือว่าอ้าย ก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นติดจักจั่นพี่น้องเอ้ย ก็สิเข้าไปถามไทยเพิ่นก่อน เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยสบายดีอ้าย ติดมันจันทร์บ่ โอ้ได้อยู่บ่ฮะ
ได้ก็บ่หลาย
อ๋อบ่ได้ขายบ่ ขายอยู่บ่
ที่ขายนี่เราบ่เคยขายกำลังมาติด
บ่เคย อ๋อเบิ่งฮะ ได้ประมาณจักตัวล่ะ
ก็บ่หลาย
แกได้บ่อ้ายมันบ่ไปบ่ โอ้ ประมาณสามประมาณสามสิบสี่สิบเนาะ
จ้ะ
โดยหากะมานี่บ่อ้ายนี่
มันบ่ได้มันขึ้นสูงบ่เลย
โอ้ โดย เบิ่งหามันยังอ้ายนี่ขอโทษเด้อ
ตัง
อ๋อ
ถ้ากันมาได้ไสเนาะ
ตัง ฮะ
มาแต่ไส
โดย โอ้ โดยโดย โอ้ของอ้ายเพิ่นหลายๆได้พี่น้องเอ้ยสบายดีอ้าย
เอาสวัสดี
โดยเจ้าคือได้หลายแท้นี่
คิดได้หลายตัวอยู่
โอ้พี่น้องเอ้ย
เจ้า
ประมาณจักโตนี่น่ะ
ฮะ หลายเติบอยู่ประมาณร้อยสองร้อย
อืมบ่ได้ขายบ่
บ่
ติดมากินบ่
เจ้า
โอ้
ที่จันทร์จะที่ใจ
โดย <laughs>
กำลังมาติดนี่แหละไปไป
อ่า
เมื่อเมื่อ
มันหากออกบ่นี่
เจ้า
โดยสิกลับเลย
เออครับ
โอ้อ้ายเป็นคนอยู่ในบ้านนี่บ่
เจ้า
โอ
มันบ่ค่อยแดดปานใดมื้อนี้เนาะ
้ โดยมันบ่ทันได้
เจ้าอยู่ เจ้าละอยู่
เฮาลงมาแต่ซิโนพู
เจ้า
โอ้โดยใช้ติดให้เฮาเบิ่งด้วยฮะ อยากเบิ่งได้พี่น้องเดี๋ยวจะให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่นะเนาะว่าวิธีติดนี่
ของอ้ายเพิ่นหลายอยู่พี่น้อง
ติดเอาจักจั่นนี่แบบใดพี่น้องเอ้ย
ได้ฮอดร้อยพุ่นแหล้วนี่
เจ้าเจ้าเจ้า
อืม มันบ่ฮ้องเนาะมันตอนแลงเด้อ
ผมมาแต่เสียดู
แม่น
อยู่
อืม
นี่นี่นะอ้าย
ใช้นี่นี่ใช้อ้ายติดให้เบิ่งดูฮะ
เพราะว่ามันบ่ค่อยแดดเนาะมันบ่ค่อยฮ้อนเนาะบ่ค่อยฮ้อนเด้
เดี๋ยวให้ให้ แม่นแม่นบ่ฮ้อง โอ้ โดยเอ๊บฮึบ อ่าบ่ได้ซ้ำ
โอ้ ต้องลงมาสัมผัสบ่
โดยเฮาเอาอันน่ะมาช่วยเหลือชาวเจ็บเพิ่นเอาข้าวน้ำมาให้เพิ่นก็เลยแบบว่า เห็นติดตะแกกตะแกกอยู่ก็เลยแวะเข้ามาเบิ่งเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยมันก็ บ่บ่ค่อยแดดเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย
บ่ค่อยแดด
โดย มันบ่ห้องเนาะ โอ้มันค่ำแล้วแหละพี่น้องเอ้ยมันบด อ่า โดย โดยโดยเอาเอาไปจ้ะไอ้เดี๋ยว เพิ่นก็สิกลับได้พี่น้องเอ้ย ติดมากินพี่น้องเอ้ย เราบ่ขายเนาะ เออ โดยโดย ไปจ้ะมากับอาจารย์พี่น้องเอ้ยมานี่
สบายดีเด้อ
<laughs>
พ้อกันอยู่ดงอยู่ป่ามื้อนี้เนาะ
เนาะพี่น้องเอ้ยอยู่ดงอยู่ป่า แล้วก็มันค่ำเลยนะพี่น้องเอ้ยสี่โมงแลงเนี่ยเราก็สิพากลับไปเนาะไปหาก็สิกลับพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคเนาะพี่น้องบัดนี้เฮาก็ หลังจากออกมาตะป้าพี่น้องเอ้ยอ่าเบิ่งย้ายเพิ่นติดมันจักรจันทร์พุ่นแหละเนาะ อ่าบ่เตียงเอาเข้ามาให้เอ้ยเจ็บพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็เลยมาระหว่างทางเมื่อเนาะก็เลย เพิ่นขายของอยู่ริมทางพี่น้องเอ้ยก็เลยสิแวะเบิ่งว่ามีหยังกินเนาะถ้า มีแนวอ่า ที่แบบว่า พ่อแม่บ่เตียงอยากนะก็สิซื้อมาฝากเพิ่นถ้าบ่มีแล้วก็แล้วไปเนาะพี่น้องเนาะก็จะไม่มีโอกาสอ่า ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะอ่าขายของของป้าของลุงคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ไปมาเริ่มต้นแต่พี่เลยก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะว่ามีหยังแน่ แต่ว่าแต่ว่าอันนี้ก็ อ่าสิเป็น แบบว่าเพิ่นก็ขายมาหลายฟ้าหลายปีพี่น้องเอ้ยก็แบบว่ามีปลุกห่านอย่างคักแน่เนาะมันบ่คือเขตเหนือทางทางอันน่ะเมืองพีนพี่น้องนั่นเพิ่นออกมาขายริมทางสดๆร้อนๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ขายหยังนี่เนาะ
ขายอะไรได้ขายผักหวานกบเขียด
โอ้ไม่ไม่ไม่หยังนะอันนี้
ผักหวาน
ผักหวาน
ใส่หยังนี่ผักหวาน
แกงใส่
ได้ใส่กาใส่หมูใส่หยังก็ได้
อ๋อใส่ไก่ใส่กาก็ได้พี่น้องเอ้ยผักหวาน
ฉันจะพอแล้วกัน
ต้มใส่มาม่ามามี่ก็ได้สามกูสิบพัน
โอ้สามคู่สิบพันบ่นี่ฮะ
อืมสามกูสิบ
เออมันมันอันน่ะ โอ้พี่น้องเอ้ยผักแต่เก่าเราเห็นคือใบน้อยๆเนาะอันนี้มัน
อันนี้ผักหวานดง
ผักหวานพูผักหวานโด
อ๋อ
อันใบน้อยผักหวานภู
น้ำตาลก็มีได้นะเป็นโลก็ได้
อื มโอ้ยพอแล้วเรามันหวานหลายแล้ว
ตาลนะจุกก็มีนี่นะ
อันนั้นแม่ ช่วยเน้นสักสามคู่
<laughs> เออสามคู่สิบพันบ่
อืมสามคู่สิบ
โดยเอ้ากินผักกินหญ้าเนี่ยพี่น้องเอ้ยเอาก็ได้เนาะจักสิบพันเนาะ
โอ้ ย
น้ำตาล
เงินไทยเท่าไหร่
เป็นเงินไทยก็ประมาณสามสิบ สิบสามสิบห้าบาทประมาณนี้เอามีเงินสามพันหนึ่ง
สามสิบห้า ว่าดอก
เชิดบาท
กบเขียดก็บ่อยากได้บ่
อืมอันตัวนี้เฮาบ่ค่อยปานใด
กล้วยก็มีแม่กินบ่ซื้อซะเฮาในกล้วย
บ่
<laughs> โดยเพราะว่าบ่
ยันว่ามีไก่มี
บ่ได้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 ฆ่ามัน
อืม
บ่ได้ค่อยฆ่าสัตว์บ่ได้ค่อยบ่ฆ่าได้แหละ
บ่ยันว่าเจ้าเลี้ยงเอาไปเกลือมันเด้
อ๋อบ่ <laughs> ไปเลี้ยงเขียดนี่นะเจ้าก็สร้างว่า
ไปเลี้ยงไก่เจ้าเนี่ย
ไก่ นี่กล้วยอาม่าใบห้าสิบ
อ่า
สองใบมีอยู่
เจ้า โอ้เนาะพี่น้องเนาะก็มีหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ย มันนี่ฮะก็สิไปไว้เนี่ยจักหน่อยพี่น้องพาว
ทิบเข้าวันนี้ทิบเข้า
อ๋อนี่พี่น้องเอ้ยทิบข้าวงามอีหลีนี่เนาะ โอ้ยอันเท่าไรเนาะนี่
รีวิวด้วยรีวิวด้วยที่เข้างานด้วยที่เข้าซับเนี่ย
<laughs> อันเท่าไรนี่ฮะ
อันนี้หกสิบห้าพัน
หกสิบห้า หกสิบห้าพันเนาะพี่น้องประมาณสองร้อยบาทนี่พี่น้องเอ้ย กะ
บอกว่าสองร้อยบาทร้อยเก้าสิบ
เอ้ามันคือมีตีนทั้งทั้งหัวทั้งนั้นบ่
เอ่อ มันคือนี่มันแบบเปิดทางในก็ได้บ่นี่ฮะ
แม่นใส่ได้สองคนทางก็ได้
อ๋อพี่น้องเอ้ย
เข้าซับเหนือ
กับหัวกับหางแบบตีนกาได้เลยนะว่าได้กันเนาะ ตีนกากินได้เลยนะเข้ากะโอ้ใบละหกสิบห้าพัน
ยันเอาก็ได้
ประมาณ อ่ะสองร้อยบาทนั่นแหละว่ากลมๆง่ายๆ
เดพาก็มีเด้อแวะได้ตลาดน้อย
อื มตลาดน้อยบ่นี่ฮะ
แม่น
โดยไม่ค่าคือบ่น้อยใช่
บ่น้อยเลยค่ะมันไม่ค่าใจใหญ่
<laughs> วะเออ
อย่าเด้อมีด
อย่าเด้ออย่าเด้อ
สิลองก็ลองตัวนี้เด้อ
โดย
บ่ให้ลองมาพี่ได้
<laughs> อันนี้หินพลผ้าบ่นี่
แม่น
อ่าอันเท่าไรอันนี้เนาะ
อันสามสิบ
โดยมันก็เข้าคักอยู่บ่
ลองเบิง
ลองเบิ่งอีกอันละสามสิบพันกีบพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าหรือว่าประมาณหนึ่งร้อยบาท หินรับมีดรับผ้าอะไรพี่น้องเอ้ย โอ้
อยู่ใกล้มีดญาติว่า
แม่นแม่นแม่น
สิยานมันโอ้
เสียว
อยู่
ยยานยานมีดกับซ้ำอันยานหมีอันไผแน่
เสียวเสียวใส่ เอ้า <laughs> ยันมีดคือช่างไม่ยันเมียไป
มันเกี่ยวกันอย่างยันมีดกับยันเมียเนาะพี่น้องเนาะ
เกี่ยวอะไร
อ่า โดยมีแต่เอานี่แหละอ่าเมื่อผลผ้าเนาะ
อะไรไหม
เมื่อผลทางป่านะพี่น้องไอ้บรุษบลุยบ่นี่นะ
ลุย
จะสิหลุดในใดเนาะได้แต่อันนึงสาอันได้แต่อันนึง
อ้าว
เอาซะห้าไปอ่ะใจดีหลุด
โอ้ โห
เด้
เศร้าหาอีกพี่น้องเอ้ย
เนาะคันต่อกะรุดคันกล้าต่อกะกล้ารุดวะ
อื้อหือคือใจดีแท้
เด้สลับวะ มีเงินทอนว่าดีเนาะเอาเลยสติ
มีบ้านใดนี่เนาะ
ฮะ
มีค่ามาแต่บ้านใด
อยู่นี่แหละ
เราอยู่ในบ้านเลยบ่
แม่น
จังพอจังใจใหญ่แหล้วสอยู่บ้านเจ้าของอันนี้
เด้อ
<laughs> โอ้บ่จันชื่อเข้าบ่น่ะเอ้ยชื่อติ๊บเข้าบ่
จะสังเกตเบิ่งว่าตัวนี้ตัวนี้สิเป็นแบบนี้
โดย ที่เขาว่าจันขาดพี่น้องเลย
โอ้เพิ่นเซียนหนึ่งเข้าได้พี่น้องชื่อติ๊บเข้า
เด้
เอออันนี้ได้สองข้างบ่
โอ
โอ้นี่
้
เขาซ้ำโลอันนี้
อืมเห็นว่าเห็นแบบเป็นพ่อบ้านพ่อชีเลื่อนกะชื่อติ๊บเข้าติ๊บน้ำ
อันนี้ แม่นพี่น้องเลยว่าจันช่วยเข่ามันนั่น
ติ๊บเข้าขาด
ตีนขาดที่เข่าขาด
ปาโธ
<laughs> ซื้อมาก่อนมื้อนี้พี่น้องเลย
โหดแท้บ่จันนี่เนาะ
มากับแปลกๆอยู่ที่เข่าเพิ่นกันเนาะ
อืม
มีทั้งสองตีน
บ่จันเอ้ยเมียบ่ให้บ่แบบนี้
ข้างใดก็ได้
ตีนกากินเลยนี่เนาะจักสิเปิดทางใดหาทางเปิดก็ได้
อืมอันนี้ก็ราคาเดียวกันบ่
นี่มันมีสองแบบแม่นราคาเดียวกัน
จังหน่อยว่าคว่ำคว่ำเลยได้อพี่น้องเอ้ยว่าว่าติ๊บข้าวเอาคือปีนไว้ <laughs> มาทางนี้ก็แม่นทางนี้ก็แม่น
เอ่อ แบบนี้ได้เท่าไหร่นี่
ตัวนี้
บ่งามแท้นี่
ตัวนี้หกสิบห้าสิบห้ ก็ได้
เอ้าบักบักงามนี่คือถูกแท้
อืมเอ้ามันคือใหญ่กว่า
อ่ะมันเนื้อบ่คือกันได้
อ๋อเนื้อเนื้ออ่อนกว่า
อื ม
อ่อนตัวนี้แข็งพี่น้องเนาะ
แม่นตัวนี้หันสี
เอาแต่ไหนบ่จัน
ข้าวสีอุ่นเด้ค่อยก็ยังใส่
เอา เอาบ่ต้องเอาใหญ่นะเจ้าสิกินเบิดบ่
อ่า
เนี่ยตัวซับมีเด้คัดอยู่ครอบครัวน้อย
โอ
นี่เอาโต้โตโตกับหัวกับหางนี่คักแข็งคัก
แม่นอยู่สามคนแม่ลูก
อื ม
เอาหกสิบก็ได้เอาแล้วไหม
นี่
เอออันนี้ก็ราคาเดียวกันบ่เอ่ย
อ่าเพิ่นลดให้แล้วเด้หกสิบพัน
ตัวนี้อันเอาราคาเดียวกันก็ได้ปกติเจ็ดสิบได้จะจะต้องสังเกตตรงขอบอีเด้อ
อ๋อโดย
อื ม
ใส่เดียวกันบ่
อืม
แต่ตัวนี้มันสิใหญ่กว่า
ไปรับมาแต่ไสน้อทิบข้าวนี่
อืม
อันนี้ว่าสั่งมาแต่สำเหนือ
สั่งเอาบ่โอ
อ๋อซำเหนือ้
ซำเหนือ
มาไก่แท้
อ๋อ
เออเพื่อเพื่อเขาจะได้ใส่มันไกลๆนึง
เอ
โด
ซื้อนี่ต้องมา
อถูก
ย
ไกล
โอ้งามเนาะลายเนาะลวดลายคักพี่น้อง
ตัวนี้ใหญ่เอาใหญ่ไว้เป็นยัง
เออเอา ตัวนี้เอาตัวนี้แหละ
อ๋อใหญ่ๆเด้อบ่ว่าจันเจ้าคือโหดแท้
เออ โอ้ย งามดีพี่น้องเลย
แมงไม้ก็มีเด้อ
กินเบิดบ่
<laughs>
ใส่แบบนี้เนาะแล้วว่า
เลย
กินเบิด
ย่านได้หิ้วอ่ะบ่จาก
กินเบิดหั่นกระตุ้ยพู้นแล้วนะ
อืม เอาเมื่อ
ทิบข้าวบักใหญ่ๆแต่ชายน้อยๆนี่เนาะ
เออ
โอ้พี่น้องเอ้ยมันบ่ขาดบ่
มีคนว่าหลายคนอยู่เด้อว่าอัน
อืม
ติดข้าวใหญ่แล้วใส่
แม่น
แม่นพี่น้อง
คันว่าใส่ใส่
นี่น่าจะสายซ้ำนี่เนาะ
มันบ่สมกันแม่นแม่นเออเท่านั้นน่ะคืออยู่
โอเคพี่น้อง
อ่า
ได้ทิปข้าวอันหนึ่งมื้อนี้เมื่อฝากเมีย
โดยโดยเอ้า
เนี่ยก็เจอ
ป้าจันได้ทิบข้าว
เลย โอ้ไปเดี๋ยวพี่น้องเลย
เจ้านี่ มาแปลกเนาะเจ้าเนาะ
มา
อืม
เด้
ขวดหนึ่งข้าวได้บ่ชื่อบ่
คันคันบ่อยากติดข้าวกะ
ยังยังบ่ทันขาดหวดยัง
เราก็ได้
ยังอยู่
ยังอยู่ หวดยังบ่ทันขาดพี่น้องขาดแต่ทิปข้าว
โอ้ยสลอกสไลด์เอาบ่ล้างถ้วยได้ซะ
หวดก็มีหั่นน่ะเด้
โดยโดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาแปลกบ่จันนี่ก็ได้
จ่ายเงินเพิ่นก่อน
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เฮาก็สิเลาะเบิ่งอีกก่อน หากได้ยังบ่ได้ได้หยังพี่น้องเอ้ยไล่พระอ่าได้ผัก บานเนาะกับมันหินรับมีด
หินกับมีดหินพล
หินผลมีดนั่นแหละพี่น้อง
หินพลผ้า
อ๋อ จักรจันทร์
ยังห้องอยู่
คู่เท่าไหร่น่ะ สามพิสามสิบพันประมาณหนึ่งร้อยบาทพี่น้องเอ้ยว้าวดอก
หนึ่งร้อยบาท
นี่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 อันเท่าไหร่นี่
มีแข้ง
ฮะ
นี่เด้ธนา
สี่สิบบ่นี่หนึ่งน่ะ
บ่คือไว้ปล่อยบ่
โอ้พี่น้องเอ้ยสี่สิบพัน
นี่นะพี่น้อง คือไว้ปล่อยก็ได้
โอโอเคพี่น้องเอ้ยจะ จานละสี่สิบพันหรือประมาณร้อยสิบบาทโดยประมาณเนาะพี่น้องเนาะ
เลย
แล้วก็เพิ่นเพิ่นเจ้างูให้เนาะนี่พี่น้องเอ้ย
งูยัง
งูหยังอันนี้นะ งูสิง
อื
โอ
ม้
ปล่อยก็ได้นะบ่าว
เลยมาเตียง
โตเท่าไรน่ะ
เศร้าหาเศร้าพันก็ได้
ท่านได้ตายป่ะ
ยัง
ท่านได้ตายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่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 
โอ้ยมันนี่น้องๆ
อันเขาเจ้าขายเป็นโลแห่งโลละแสน
นี่ โอ้ตัวละสามพันเพิ่นลดให้
เลย
ตัวละสามห้าพันอ่าเพิ่นลดให้สามพันพี่น้องเอ้ย
อ่า
หรือว่าประมาณอ่าเจ็ดสิบกว่าบาทเนาะ
ซื้อไปปล่อย
บ่เป็นหยังเดี๋ยวบ่เตียงสิซื้อไปปล่อยมันก็มันทันได้ตายพี่น้องเอ้ยขี้บาปมันเนาะ
เดี๋ยว ไถ่ชีวิตเพิ่น
โดย เออเดี๋ยวอ่ะ ไปสิซื้อไปสิซื้อ ซื้อ
อ๋อ
ฮะ อ๋อนี่บ่ได้ขายบ่ โอ้จะว่าได้ไหนนะเมื่อกี้นี่ งูแล่นบ่
ปล่อยมันก็แล่นไปแล้วเราอะ
ปล่อยแล้วมันก็แล่นไปเลยแล้วบ่พี่น้อง หากเห็นนี่แล้วงูมีขาเนาะ
<laughs>
อู้ย ไป <laughs>
บ่ฆ่างูก็ได้เนาะ
อ๋อนี่ยังไงนี่ งูยังนี่
อ๋อยังอันนี้
อ๋อพี่น้องตัวใหญ่โดนี่เนาะ
งูสิง
ปอ โหดโพ
โอ้ย่านบ่ไหวดอกอันนี้ใหญ่เกิน
บ่ไหวนี่บ่กล้าดอกอันนี้พี่น้องเอ้ยบ่กล้าจับดอกนี่ปะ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 
<laughs>
มีหยังซะนี่ ตื่นหำ มีหยังอันนี้คือหยัง
อ๋ออันนี้จงพรบ่
จอนพรบ่โอ้
เห็น
เห็นบ่นี่น่ะ โอ้ตัวเห็นนะพี่น้องเอ้ย อืม ตัวเท่าไรนี่เอ้ย
โอ้ย
ห้าแสน
โอ้ย
โหดแท้ ตัวละห้าแสน โอ้มีหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ หน่อไม้บ่หรือหยังอันนี้
หน่อไม้
กองกองเท่าไรเนาะ สิบพัน
สิบพันกีบ้
โอ
สิบพันกีบมันสี่สิบบาท
โดย มันสี่สิบบาทบุรุษบุรุษบ่
<laughs>
<laughs> รุดอยู่ <laughs> รุดเท่าไรเนาะ
ร้อยลูกดาได้สิบแปดพัน
สิบแปดพันโอ้โดยโดยเอาเอาสองกองก็ได้มาเอาหน่อไม้มาแกงก่อนพี่น้องเลย
บุรุษบุรุย
อืม
<laughs>
อ้าวคือว่าจังสั้นเนาะ
อืมสบายดีล่ะสบายดี
โดยอ้าวบ่เป็น
สองพัน
บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอก
ว่า <laughs> สบายดีไหม <laughs> อืมมาขายของน้ำเมบ่
อืม
อืมโดย
โดยโดย บ่ทอนก็ได้ล่ะบ่เป็นหยังดอก โดย เพื่อปัญหาเพื่อสิได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ต่อเพิ่นไปซั่นแหละ เออ แมงแคงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มันแข็งอีกแล้ว
อ๋อ จักจันบ่จันบ่บ่จักจัน
โอ้ยมื้อนั้นอยากกินกับหาสิเบิดพี่น้องเอ้ยกินสองคนก็มี
<laughs> เนาะ
<laughs> ยังก่อนยังก่อนเนาะ
อืม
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 เออ
หลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ของป่าของดง
เนาะ ตลาด
โอ้ อืมงูก็หลายพี่น้องเอ้ยทั้งแล่นทั้งหยังเนาะ
อืม
โอ้ อยู่อันน่ะอยู่บ้านเฮาเอิ้นตัวแล่นพี่น้องเอ้ยอ่าเนาะแต่อยู่ฝั่งไทยนี่บ่ฮู้ว่าสิเอิ้นตัวหยัง <laughs> บ่เว้าดีกว่าพี่น้อง
กบ
<laughs> อันนี้ก็กบเนาะอืมแมงขนอกแมงขนูนนะพี่น้องเอ้ย
ถือว่าครบเนาะครบเบิดเลยของเครื่องป่าของดง
อ่าครบเครื่องป่าของดง แต่ว่าแนวมีชีวิตบ่เตียงสิบ่เอาเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าเพราะว่าบ่เตียงบ่อยากฆ่ามันอย่างซื้อก็คือมันมีตัวเดียวซั่นก็บ่บ่เตียงก็ซื้อไปปล่อยพี่น้องเนาะ
นะ
สงสารมัน
อ๋อบักเพชรกะ
โอ้หมักเพชรพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหมักพริกนี่หมักเพชรนี่เนาะ
<laughs>
<laughs> กวนไม่ค่ากัน
คู่หนึ่งสี่สิบบาท
<laughs> พอแล้วจ้า
โดย
กินแต่ผักเนาะอืมอยากได้ผักอันนี้แหละเมื่อลวกกินอันนี้นะโอ
สามพัน้กีบ
โดยโดยเอาใส่ถุงให้ค่อยแน่สามพันกีบพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่าบ่ฮอดสิบบาทห้าหกบาทเจ็ดบาทนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ผักผักบ้วง
สาม บ่ฮอด ผักบ้วง
โอ้หากินผักกินหญ้าไปซั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เว้าคืองัวแล้วเจ้าก็ได้
อืมบ่แม่นงัวกินบ่ได้บ่เนาะ
กินแต่ผักหญ้าบ่ได้กิน
เออโอ้ยแม่นแล้วข้อยก็เว้า
เอ้ ย
จักแนวใดเจ้าก็ได้
ผิด ขอโทษหลายๆซะมันเว้าได้เตลิดเปิดเปิงเนาะได้เว้าได้ไล่เลยพี่น้องเอ้ย
อ๋อมะกอกพี่น้องมะกอก
มะกอก
เออ
มันกอกตัวนี้บ่เจ็บได้
อืมแซ่บมะกอกตัวนี้เนาะเออมะกอกแซ่บอันนี้พี่น้องเอ้ยอ่าบ่แม่นมะกอกเจ็บ
แม่น
ขายแนวใด
ห้าพัน
อ๋อโดยขอบใจหลายๆโอ้ยเฮาแสบท้องอยู่ <laughs> ขอบใจหลายๆเด้อมื้อใดบ่แสบสิมาซื้อซอยเด้อมะเพ็ดนะ
ก็ซื้อกล้วยนี่กล้วยพริกสองพันนี่บ่ได้เชฟ
โอ้
ห้าพัน
โดย
เนาะแม่ค้าก็เอิ้น
มีมีค่าก็เอิ้นอยู่ไวๆพี่น้องเอ้ยก็อู้อ่ะพอแหละเนาะพี่น้องเนาะไปกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยก็ได้สุมาพาควรแล้วก็ก็บ่ได้บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องมีแต่หน่อไม้
<laughs> อืม ได้หยังแหน่บ่เตียง
แต่ก็ผักธรรมชาติเนาะผักสองผัก
เออ เออ
ผักบ้วงกับผักหวานพี่น้องแล้วก็แล้วก็หินผลผ้าผลมีดเบิดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะไปกลับกันพี่น้องเอ้ยบัดนี้โอเคพี่น้องเนาะอ่าเฮาก็อ่าสิเอางูมาปล่อยอยู่ป่าพี่น้องเอ้ยบัดนี้อยู่ป่านี่แหละดงใหญ่นี่ช่วงชีทึบๆแน่พี่น้องเอ้ยมันก็ช่วงชีรอดพ้นจากเนื้อมือของมนุษย์ได้แน่เนาะ <laughs> ไปบ่จัด
เลย
อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทั้งเข้าไปทางในมันเป็นป่าเนาะเป็นป่าลึกเข้าไปพี่น้องเอ้ยเป็นดงอะไรก็สิว่าได้ก็ได้เพราะว่าอยู่กับอ่าอยู่ทั้งทั้งพุ่นเพิ่นก็เอิ้นอันน่ะตลาดดงเนาะพี่น้องที่เฮาซื้อมานี่พี่น้องเอ้ยเพราะมันเป็นดงบ่ทีบได้ดงใหญ่นี่นะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาสิไปปล่อยหม่องอันน่ะ ชื่อว่าจังใดล่ะอ่าแบบว่าเป็นโคกในหัวไร่หัวนานะพี่น้องมันก็สิเป็นป่าน้อยๆแล้วก็คนก็สิเห็นมันง่ายเนาะแต่อันนี้ปล่อยเข้าป่าเลิกโลดพี่น้องเอ้ยมันคนจังบ่เห็นเนาะปล่อยใช้ป่ะจ๊ะ
ปล่อยนี่รถบ่เตียงเลยเพิ่นเข้าไปนี่รถ
ปล่อย นี่แล้วบ่
เดี๋ยว
เพิ่นไปเองเพิ่นเนาะ
แม่น
โอเค อ่ะพี่น้องมามาเลือกปล่อยเบิ่ง
โอ้ย
<laughs> มามาเลือกปล่อยเบิ่งมันเป็นแปลนนี่เนาะเพราะว่าให้มันเป็นป่าเบิดพี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่าเพิ่นสิเข้าไปทางใดกันแล้วแต่เพิ่นเนาะให้เพิ่นเลือกไปเองพี่น้องเอ้ย มา โอเค
ระวังมันซกเด้อ
พร้อมหรือยังมาจัน พร้อมแล้วนะ
โดย งูสิงเนาะ
เอองูสิงพี่น้องเอ้ยแต่ว่า อ่าเดี๋ยวบ่เตียงอธิบายก่อนหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ งูสิงนี่อ่าอ่าบ่มีพิษเนาะกัดก็มีแต่เลือดนองแล้วก็เจ็บซื่อๆพี่น้องเอ้ยบ่ตายเนาะ แล้วก็พี่น้องอันน่ะ เอฟ ซี หลายคนถามทักท้วงมาว่า คือเห็นคลิปบ่จันถ่ายลงแต่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นหยังฝั่งลาวคือแบบฆ่าสัตว์แบบแบบซี่นะพี่น้องมันบ่ผิดกฎหมายมาอยู่ฝั่งไทยเนี่ยผิดกฎหมายพี่น้องอยู่ฝั่งลาวก็ผิดกฎหมายคือกันพี่น้องเนาะ
เออ
เพราะว่าบางทีก็ตามหิมป่าหิมดงใช่แหละเพิ่นก็ลักออกมาแล้วก็เอาออกมาลักขายใช่ได้พี่น้องเอ้ย
อืม
ถ้าว่าเจ้าหน้าที่เห็นเพิ่นก็จับคือกันเนาะ
โดย
อ่าแบบว่าทางรัฐบาลเพิ่นก็อนุรักษ์คือกันพวกสัตว์ป่านี่เพิ่นก็บ่ให้ใกล้พี่น้องเอ้ยเป็นสิ่งที่หวงห้าม
แม่น โดยเนาะเพราะว่าการทำมาหากินมาแล้วกันเนาะเออเพราะว่า
เนาะ แม่นแม่น บัดคนอีกอยู่บ้านนอกบ้านนาถ้าบ่หาสิ่งนี้มาขายจับอึ่งจับเขียดจับ อ่าจับงูจับสัตว์ป่ามาขายผัดจักสิหาหยังกินหั่นนะพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น
มันโดดสวนทางกันเนาะทางภาครัฐเพิ่นผัดอนุรักษ์บ่ให้เฮ็ดแต่ว่าทางนี้ก็ลักขายด้วยความที่แบบว่าปากท้องหั่นน่ะพี่น้องเอ้ย
โดย เออเพื่อความอยู่รอดเนาะ
เพื่อความอยู่รอดเฮาก็เข้าใจเนาะ
โดย
แต่เฮาเห็นน่ะก็เอาซอยได้ทำที่เฮาซอยพี่น้องเอ้ยเฮาก็ มันบ่แพงปานใดเนาะตัวหนึ่ง สามพันกีบหรือว่าประมาณเจ็ดสิบกว่าบาทตัวหนึ่งงูตัวนี้พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็พอมีพอมีกำลังซื้อได้เนาะบ่เตียงก็ซื้อเพิ่นมาปล่อยพี่น้องเอ้ยเข้าสู่ธรรมชาติเนาะ ถือว่าปลดปล่อยชีวิตเพิ่น <laughs> เข้าใจ
ระวังเด้อ
เตรียมตัวแล่นเด้อ
เพิ่นบ่ไปพี่น้อง
บ่ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
สิแม่นเพิ่นยังเหงาอยู่ยัง
โอ้ ยังหลงอยู่บ่จักพี่น้องเอ้ย เด้ๆๆๆบ่จันไปแล้วบ่จัน
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้บ่เตียงโดดแล่นบักแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ
เข้าป่า
โอ้เข้าป่าแล้วเอา เอา ไปสู่สุคติเด้อ <laughs> บ่บ่แม่น <laughs> อ้าวพี่น้องเอ้ยอ๋อ
ก็ ปล่อยสู่ ธรรมชาติเนาะ
แม่นหวังว่า อ่าเพิ่นก็จะได้ไป
สืบเชื้อสายพันธุ์ต่อ
อ่าอยู่รอดปลอดภัยพี่น้องเอ้ยจาก เนื้อมือของมนุษย์เฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปดีเด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เป็นเป็นสายพันธุ์งูสิงเนาะบ่ค่อยมีพิษพี่น้องเอ้ย
อื ม แม่นแม่นแม่นว่าบ่ได้มีพิษมีภัยหยังดอกพี่น้องเอ้ยเฮาก็อ่าเห็นแล้วก็สงสารเนาะ
อืม
เพิ่นจับมาให้คิดซะว่าแบบอ่าคือเพิ่นจับเฮาไปขังหั้นนะพี่น้องเฮาก็บ่อยากถูกขังบ่อยากถูกฆ่าเนาะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่ว่าเฮาพอช่วยได้แล้วก็ช่วยพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
โอเคเพิ่นก็ไปแล้วเข้าป่าไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิขอตัวกลับเนาะไปบ่จัน
โดย
อ่าเฮาก็ไปต่อพี่น้องเอ้ยกลับบ้านกลับช่องพุ่นแหละค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ <coughs> เอาเนาะพี่น้องเนาะก็สิได้เดินทางกลับบ้านกลับช่องพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงก็อ่าสิขอตัวเดินทางไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปหากินข้าวน้ำซ้ำปลาข้าวแลงก่อนพี่น้องเนาะค่ำแล้วตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งสิหกโมงแลงแล้วพี่น้องเอ้ยมาแต่ทางไกลพอแล้วเนาะพี่น้องเนาะมาแต่ทางอ่าเมืองสองคอนพี่น้องเอ้ยปากซองนะหาน้ำเนาะระหว่างจะเดินทางกลับบ้านมาสองคนกับบ่าวจันทร์มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเอาสำหรับมื้อนี้กับบ่าวเตียงขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าได้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงขอกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่เคยข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้บ่าวเตียงมาโดยตลอดมาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้กับบ่าวเตียงขอตัวลาไปแล้วพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อเนาะ